สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Thailand Motorcycle News วันนี้ผมจะพาไปย้อนตำนานโคตรเดือดของยุค แปดสิบ กับมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง ถ้าพูดถึงชื่อนี้วัยเก่าต้องซีดปากแน่นอน นั่นก็คือ Honda วี ที สองห้าศูนย์ เอฟ ปี หนึ่งเก้าแปดสอง มันไม่ใช่แค่รถธรรมดา แต่มันคือการประกาศศักดาของ Honda ที่ล้ำหน้าจนคู่แข่งตามไม่ทันเลยทีเดียวครับ ตอนที่ Honda เปิดตัวเจ้า วี ที สองห้าศูนย์ เอฟ ในปี หนึ่งเก้าแปดสอง เนี่ย ดีไซน์มันคือความล้ำอนาคตสุดๆในยุคนั้นเลยครับ ทรงของมันดูเฉียบคม แข็งแกร่ง บ่งบอกว่านี่คือรถสปอร์ตสมรรถนะสูง ที่ถูกสร้างมาเพื่อความคล่องตัว และการขับขี่ที่จี๊ดจ๊าด ปรัชญาการออกแบบของมันง่ายมากครับ ต้องเบา ต้องแรง ต้องล้ำ ทีเด็ดมันอยู่ที่เครื่องยนต์นี่แหละครับเพื่อนๆ ในคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี ทั่วไป เขายังใช้เครื่องยนต์แบบอื่นกันอยู่เลยครับ แต่ Honda เล่นใหญ่ ใส่เครื่องยนต์ V-Twin เก้าสิบ องศา ขนาด สองร้อยสี่สิบแปด ซีซี ดี โอ เอช ซี สี่ วาล์ว ระบายความร้อนด้วยน้ำเข้ามาครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าทำไมต้องใช้เครื่องยนต์ V-Twin เก้าสิบ องศา เพราะการวางองศาแบบนี้ มันช่วยลดการสั่นสะเทือนหลักของเครื่องยนต์ได้เกือบหมดจดเลยครับ ทำให้เครื่องเดินเรียบกริบ ผลลัพธ์คือกำลังมหาศาลถึง สามสิบห้า แรงม้า ในพิกัด สองร้อยห้าสิบ ซีซี แถมยังมาพร้อมกับคลัตช์ไฮดรอลิกที่ดูแลง่ายอีกด้วย นี่แหละมันคือการฉีกกฎของรถเล็กในยุคนั้นชัดๆ นอกจากเครื่องยนต์โหดๆแล้ว ตัวรถยังมีการปรับแต่งเพื่อความคล่องตัวแบบสุดๆ ด้วยน้ำหนักแห้งแค่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า กิโลกรัม เพราะใช้เฟรมเปลวคู่ที่ออกแบบมาใหม่หมด และที่สำคัญคือมันเป็นรถตลาดคลาส สองร้อยห้าสิบ ซีซี คันแรกๆ ที่ใส่ล้อหน้า สิบหก นิ้ว เพื่อให้การควบคุมไว และพับรถเข้าโค้งได้ดั่งใจ ส่วนระบบเบรกหน้าก็ไม่ธรรมดา เป็นเบรกแบบมีรูระบายความร้อน Inboard Ventilated Disc พร้อมคาลิปเปอร์ สอง ลูกสูบ คือเรื่องเบรกก็ต้องปลอดภัยไม่แพ้ความแรง และด้านหลังใช้โช้คโปรลิง ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเรือธงของ Honda ในสมัยนั้น ด้วยราคาเปิดตัว สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เยนในยุคนั้น หรือประมาณ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทไทย กับเทคโนโลยีที่อัดแน่นมาเต็มคันขนาดนี้ บอกเลยว่า Honda วี ที สองห้าศูนย์ เอฟ ไม่ได้เป็นแค่รถ แต่คือนวัตกรรมบนสองล้อ ที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้กับวงการมอเตอร์ไซค์สปอร์ต สองร้อยห้าสิบ ซีซี ไปตลอดกาล แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีใครเคยขี่ เคยสัมผัสความเดือดของเจ้า วี ที สองห้าศูนย์ เอฟ คันนี้บ้าง คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังหน่อย